ตัวนี้ง่ายมากๆ ง่ายที่สุดในสามโลก มันคือซี่โครงปลาแซลมอนนะคะราดซอสเทริยากินะกบมีซี่โครงปลาแซลมอนอยู่ตัวหนึ่ง กบก็จะมาสับเป็นท่อนนะคะ ชิ้นหนึ่งประมาณสองนิ้ว นิ้วครึ่งสองนิ้วประมาณนั้น ตรงมั่งไม่ตรงมั่ง แล้วเอาซี่โครงเนี่ยไปแช่ กบเอาไปแช่ในน้ำผสม น้ำส้มสายชูก่อนดับคาวนะคะ ซาวขึ้นมา เสร็จแล้วหมักด้วยเกลือและพริกไทยเนาะ พอหมักเกลือพริกไทยเสร็จนะคะ กบก็จะเอาไปเคล้ากับแป้งทอดกรอบนะ เขย่าแป้งส่วนเกินออก ทอดนะคะ ในน้ำมันร้อนๆเลย พอทอดเสร็จเอามาสะเด็ดน้ำมัน รินน้ำมันออกจากกระทะให้หมด ใส่ซอสเทริยากิสำเร็จรูปนี่แหละง่ายๆนะ ใส่ลงไปพอเริ่มเดือดๆปุ๊บเอาปลาทอดของเราลงไปเคล้านะคะ ตามด้วยงาขาวคั่วนะ เคล้าเคล้าเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็เอาขึ้นได้เลย แล้วก็โรยต้นหอมซอยก็เสร็จแล้วซี่โครงปลาส่วนติดกระดูกเนี่ย ทุกอย่างที่ติดติดกระดูกของเนื้อสัตว์เนี่ย จะเป็นส่วนที่หวานและอร่อยที่สุดนะคะ ทำได้ง่ายๆเหมือนภัตตาคารญี่ปุ่นเลย ลองดูนะ